กลับมาต่อกันในช่วงที่ 3 กันนะครับ ช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าน้องออกัสและน้องคิมจะสามารถต่อเลโก้เป็นรูปอื่นๆ หรือยากขึ้นได้หรือไม่
เย
เย้
กลับมาต่อกันในช่วงที่3นะครับผม
้
In Action นั่นเองครับ แน่นอนครับช่วงนี้เนี่ยออกัสและน้องคิมครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆครับไปชมไปดูแล้วก็ไปทำอะไรสนุกๆแน่นอนนั่นเองครับ อย่างที่เกริ่นไว้ในช่วงที่แล้วครับผมว่าวันนี้เนี่ยพี่วุฒิแล้วก็พี่ขนุนครับจะมาสอนผมและน้องคิมเนี่ยต่อเลโก้นะครับ
ไปพร้อมกันยัง
น้องคิมพร้อมมากๆแล้วครับ
ออกัสก็พร้อมแล้วครับผม
อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองต่อเลโก้กันดูนะครับวันนี้จะมาต่อเป็นตัวโลโก้ของThe Toy ดู
ครับ
นะครับ
ครับ
ครับผม
มาเลยฮะขั้นตอนแรกเลยฮะต้องทำไงครับ
เริ่มต้นเดี๋ยวเราก็ต้องมาดีไซน์ก่อนว่าเราจะทำเป็นรูปอะไรกันใช่ไหมตอนนี้เราจะบอกว่าเป็นตัวอักษรคำว่า The Toy นะครับก็ ปัญหาตัวการต่อเนี่ยมันจะมีเรื่อง การ แบ่งให้สมมาตรในที่นี้เด็กไม่รู้เข้าใจเปล่า ก็คือ การทำให้เท่ากัน ซ้ายขวานะครับ เราต้องลองทำดูแล้วว่าลองนับช่องดูเนี่ยตรงนี้จะได้เรื่องการคำนวณละ ปัญหาเรื่องเทคนิคต่างๆที่บอกว่ามันจะเริ่มเอามารวบรวมกันละได้การคำนวณเบื้องต้นคณิตศาสตร์มาก่อนเลย นะฮะ เราก็ต้องลองแต่งดูเดี๋ยวให้ลองช่วยทำดูแล้วกันว่า เป็นตัว
อืม
T H E นะเราลองลงคร่าวๆก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องมีการขยับเพื่อให้รู้ว่ามันสมมาตรหรือเปล่า นะประมาณนี้ลองนับดูลองสังเกตดูว่ามันไม่ balance
มันไม่ balance กันมันต้อง
มันไม่ balance กัน
หนึ่ง คือมันเป็นเลขคู่ใช่ไหมถ้าเกิดเป็นเลขคี่มันจะมีตรงหนึ่งที่ตรงกลาง
ใช่แล้วเรา แบ่งตรงกลางไม่ได้ถูกไหมล่ะ
เหมาะแล้ว
ครับ
ต้องเช็คตัวอักษรด้วยตัวอักษรตัวนั้นประมาณไหนใช้ตรงกลางไหม ถ้าเป็นตัว H อาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้แต่แล้วเราต้องคำนวณอีกว่า
อ๋อ
เดี๋ยวลองต่อดูจะรู้ว่า มันเว้นขนาดไหนมันพอดีกันไหมพอตรงนี้มันตรงกลางมันคือมันได้ความสมมาตรแล้วก็คือความเท่ากันเหมือนกันเวลาเราเรียงมาตรงนี้เหมือนกัน HE ก็ต้องมาเช็คความสมมาตร ภาพรวมอีกทีหนึ่ง เนี่ยมันเริ่มมีปัญหาเกิดขึ้นแล้ว
มันก็เริ่มแบบ ใช้หัว
มันเหมือนจะไม่มันจะง่ายภาพมันเหมือนจะง่ายจริงแต่ว่าตรงนี้แหละ
มันยาก
ซึ่งถ้าเกิดสเกลมันใหญ่ขึ้นเนี่ย
มันจะยาก
ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
มันยาก
คุณต่อคุณต้องรื้อ หลายรอบอ่ะ <coughs> มันเริ่มเหนื่อยละ
ฉะนั้นเราก็ต้องเริ่มวางแผน
ต้องวางแผนละว่าทำยังไงให้มันทำงานน้อยสุดไม่งั้นแล้วคุณเหนื่อยแน่อะไรประมาณนี้ครับ
อืม
อ่ะเดี๋ยวหนูลองช่วย ลองขึ้นภาพมาก่อนเป็น7 7ดิ สีต้องเป็นด้านนี้ แล้ว <coughs> 1ใส่ตรงนี้ เข้าไป
อ๋ออันนี้ก็จะเป็น7แล้ว มันก็จะมีตรงกลางที่ balance ไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ balance เนี่ยความสมมาตรแล้วก็ต้องมาเช็ค ภาพรวมอีกทีหนึ่งว่าหลังจากตัวข้อความ2 3ลงไปแล้วได้ balance รวมไหม balance เดี่ยว balance รวม นะเสร็จแล้วก็จะมี ฝั่งนี้อีก balance ด้านแนวตั้งอีกต้องมาเช็คแนวนี้อีกเห็นไหมเริ่มเข้าใจใช่ไหมเดี๋ยวช่วยกันทำแล้วกัน ต่อไปเราลองใส่ไปก่อนช่วงแรกเราคิดอะไรไม่ออกเราลองใส่ไปก่อน ใส่ เพื่อให้ตัวอักษรเข้ามาก่อนแล้วจะเห็นว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นเราจะได้ปรับแต่งมันได้ถูก ต่อไป
H
ตัว H เราต้องคำนวณเรื่อง brick อีกว่าเรามี brick เหลือกี่ตัว เพราะเดี๋ยวเราใช้ brick ที่สำคัญไปแล้วมันหมด
อ๋อ
งานเกิด
ก็ต้องรื้ออีก
ใช่ ถ้าเกิดว่า brick ที่เรามีอยู่เพราะว่า LEGO เขาไม่ได้ขายมา เป็นลักษณะว่ามาเป็นสั่งชิ้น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 ได้เลย ไม่ใช่อะไรอิเล็กทรอนิกส์ นะ เราก็ต้องวางแผนว่าจะใช้ brick ยังไงให้คุ้มค่าที่สุด ตรงนี้น้องๆได้ใช้เรื่องคณิตศาสตร์มาแล้วเรื่องการบริหาร การจัดการที่ดีที่สุดไม่งั้นเหนื่อย brick ที่เรามีอยู่เรามี brick อะไรบ้างจะใช้ตัวไหนดึงออกไปอย่างที่ว่าเห็นไหมเนี่ยเริ่มเป็นละ
ไม่ได้
เริ่มคำนวณว่าไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ละ
เห็นไหมเริ่ม
มันก็ต้อง
แก้ปัญหาเป็นละ ลองใส่เลยต้องคิดอะไรไม่ออกเราใส่ไว้ก่อนเราเคลื่อนตัวอักษรมาก่อนเราจะเห็นปัญหามันเกิดอะไรขึ้นเราต้องขยับไหม เราต้องดีไซน์ด้วยถ้ามีแบบถ้าเป็นแบบซับซ้อนอาจต้องเขียนแบบไว้
3อัน โอ้โห มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลยนะครับเนี่ย ขนาดผมลองต่อแค่แป๊บเดียวเนี่ย ผมยังรู้สึกเลยครับว่าผมเนี่ยปวดหัวมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูฝีมือครับผม พี่วุฒิกับพี่ขนุนโชว์ต่อดีกว่าครับว่าหน้าตารายการ The Toy ของเราเนี่ยจะเป็นไงครับ
เย้
เย้เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับผม
เป็นไงครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับถ้ารู้จักการวางแผนที่ดีก่อน
ใช่แล้วครับ
ใช่เลยครับพี่วุฒิครับเตรียมตัวดีเนี่ยย่อมทำอะไรได้ราบรื่นจริงๆครับผมอยากให้พี่วุฒิและพี่ขนุนครับแนะนำถึงประโยชน์ของการต่อเลโก้หน่อยครับ
ก็ถ้าพูดถึงประโยชน์ของการต่อเลโก้นะคะสำหรับผู้ปกครองคนไหนที่ลูกของท่านเนี่ยมีปัญหาเรื่องอัลไซเมอร์หรือว่าสมาธิสั้นนะคะก็ขอแนะนำให้มาหันมาต่อเลโก้กันเพราะว่าเลโก้เนี่ยนอกจากจะช่วยเรื่องการเสริมสร้างสมาธิให้กับลูกของท่านแล้วก็ยังช่วยเรื่องการวางแผนที่ดีการแก้ไขปัญหาในอนาคตค่ะ
ส่วนเรื่องของประโยชน์ของตัวเลโก้นะครับมันมีอยู่ถ้าคนได้เล่นแล้วจะรู้เลยว่ามีอยู่เยอะมากนะครับ ถ้ามองให้ดีมันจะมีหลายศาสตร์อยู่ในเรื่องเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
อืม
คณิตศาสตร์ก็จะมีผสมอยู่ด้วยเพราะต้องคำนว
อ๋อครับ
ณ brick นะครับว่าใช้กี่ตัวอะไรยังไงมองเป็นศิลปะ
อืม
มันก็จะมองเป็นเรื่องการ
สี
ศิลปะนะครับมันก็จะมองการทำเป็นงานศิลปะขึ้นมาให้ได้ซึ่งงานประติมากรรมนี่ไม่ใช่งานของง่ายนะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องด้านการบริหารจัดการก็จะเป็นเรื่องการ คำนวณเพื่อแบ่งว่าต้องใช้อันไหนก่อนการแบ่งสีอะไรอย่างนี้นะครับการจัดการต่างๆนะฮะ
อืม
อะไรแนวนี้แล้วก็ถ้าเป็นปลีกย่อยไปเรื่องของประโยชน์มันเนี่ยก็จะมีเรื่องเทคนิคต่างๆของการต่อตรงนี้จะได้เยอะมากคนที่เล่นนะครับโอเคครับประมาณนี้ครับคร่าว
อืมครับโอ้ประโยชน์ของเลโก้เยอะมากเลยนะครับเนี่ย
ๆเยอะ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 
อืมครับผมและสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณพี่วุฒิและพี่ขนุนมากๆครับผมขอบคุณคร
ได้ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมและกลับมาพบกับรายการ The Toy โลกของเล่นได้ใหม่ครับได้ในวันและเวลาเดิมดีๆแบบนี้นั่นเองครับ
ทางช่อง e c o Family ช่องที่14ครับ
สำหรับวันนี้ครับออกัสและน้องคิมเนี่ยขอตัวไปต่อเลโก้ก่อนนะครับผมสวัสดีครัับบ๊ายบาย
นี่ครับ สวัสดีคร บบ๊ายบาย
โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ เห็นไหมครับน้องๆ ก่อนที่น้องๆ จะเริ่มทำอะไร ต้องรู้จักการวางแผนที่ดีก่อนนะครับ เพราะการวางแผนที่ดีจะทำให้น้องๆทำทุกๆ อย่างได้ราบรื่น ไม่มีสะดุดไงล่ะครับ ตอนหน้ารายการ The Toy จะพาน้องๆ ไปเล่นอะไร อย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ